หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่ง เล่มที่5ตอนชมคลื่นเฉียนถัง แทร็กที่2จนบัดนี้หยางหลิงค่อยพบว่าตนเองก็ชมชอบนางตั้งแต่แรก แต่เนื่องเพราะตนเองมีเงื่อนปมอยู่ในใจจึงดิ้นรนราวกับปลาที่ติดร่างแห คิดหลบหลีกเลี่ยงหนีหยางหลิงกระแทกนั่งลงหยิบฉวยถ้วยสุราค่อยทราบว่าถ้วยสุราว่างเปล่ามันไม่กล้าเงยหน้ามองดูสายตาที่ตัดพ้อของเกาหวนซินที่ด้านตรงข้ามครุ่นคิดขึ้น ไม่อาจตอแยนี่รักอีกแล้วหวนซินรู้ความกว่าอี้เอ๋อและพวกเรามิสู้เปิดเผยเรื่องราวของตนเองแก่นางดับความคิดของนางแต่เนิ่นๆนึกถึงตอนนี้จึงเงยหน้าขึ้นคิดกล่าววาจาแต่แล้วเบื้องหน้าก็บังเกิดซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่งดังว่าเอ๊ะเห็นพวกมันยืนอยู่ละแวกนี้ชัดๆเกอพี่ชายแจวเรือเข้าไปหยางหลิงได้ยินเสียงน้ำใบบัวสั่นไหวจางเทียนซือสองทรงเมื่อยแจวเรือมาจึงกล้ำกลืนคำพูดไว้เห็นเกาหวนซินก้มศีรษะใช้นิ้วมือม้วนพันชายเสื้อตัวเองจึงกล่าวอย่างรีบร้อนว่าหวนซินเรามีความคับแค้นใจของเรา รอจนกลับถึงหังโจเราจะบอกความลับของเราต่อท่านท่านจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเอง ทั้งหมดเก็บเกี่ยวความสุขจากการท่องทะเลสาบจากนั้นม่อชิงเหอเชื้อเชิญจางเทียนซือสองทรงเม่ยไปเที่ยวเมืองหังโจ สองทรงเม่ยตอนอยู่ที่เมืองหังโจเพียงรับการต้อนรับจากเหล่านักพรตจากนั้นโดยสารเกี้ยวเทียมม้าของตระกูลอูมายังเมืองซูโจ ยังไม่ได้ท่องทะเลสาบซีหูจึงตอบรับคำเชิญตลอดรายทางไร้เรื่องราวจางเทียนซือคลุกอยู่ในห้องท้องเรือเดินหมากล้อมกับม่อชิงเหอหยางหลิงไม่รู้จักหมากล้อม ชมดูอยู่ครู่หนึ่งจึงรู้สึกไร้รสชาติจึงกลับห้องพักตนเอง เกาหวนซินนั่งอยู่ในห้องท้องเรือนึกถึงเรื่องราวต่างๆพอเห็นมันกลับมาจึงรีบผุดลุกขึ้นนับแต่กลับจากทะเลสาบไท่หูทั้งสองพออยู่ร่วมกันจะเกิดความรู้สึกไม่ปกติอยู่บ้างหยางหลิงจึงฝืนยิ้มแล้วกล่าวว่า เรานั่งเป็นเวลานานรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้างคิดเข้าห้องท้องเรือด้านในไปพักผ่อน เกาเหวินซินความจริงค้างคาใจไม่ทราบว่ามันมีความลับอันใดเมื่อรับอี้ถังชุนกับเสวี่ยหลี่เหมยเป็นอนุภรรยาทั้งมีเยื่อใยต่อตัวเองเหตุใดไม่ยอมรับตัวเองแต่ว่าอิสตรีไม่สะดวกกับการแสดงออกเห็นหยางหลิงเลิกม่านคิดเข้าห้องท้องเรือด้านในจึงอดกล่าวไม่ได้ว่า เหล่าแหย่ หยางหลิงหยุดเท้าลงเหลียวหน้ามาถามว่าเรื่องอันใดหรือเกาเหวินซินหน้าแดงวูบกลับกลบเกลื่อนว่าไม่มีใด พวกเราจะกลับเมืองหังโจวหรือ หยางหลิงสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่ พวกเราจะหยุดแวะระหว่างทางไปยังเมืองไห่หนิงก่อน พำนักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยกลับเมืองหังโจว เกาเหวินซินฟังว่าคืนนี้ไม่อาจรับรู้ความลับที่ต้องการทราบต้องเกิดความผิดหวังกล่าวว่าเหล่าแย่ไปยังเมืองไห่หนิง คิดชมคลื่นไห่หนิงที่มีชื่อเลื่องลือหรือหยางหลิงกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเมืองไห่หนิงมีคลื่นหรือข้าพเจ้าเพียงได้ยินว่าคลื่นเฉียนถังมีชื่อเลื่องลือทั้งแผ่นดินเกาเหวินซินขยับเขยื้อนริมฝีปากแต่ไม่กล้าหัวร่อออกเสียงเพียงกล่าวเบาๆว่าคลื่นไห่หนิงก็คือคลื่นเฉียนถังหยางหลิงงงงันวูบจึงกล่าวเสียงละห้อยว่า แล้วกันไปเถอะเราเหล่าแย่อยู่เบื้องหน้าท่านต้องอับอายขายหน้าหารู้ไหมว่าคลื่นเฉียนถังคือคลื่นไห่หนิงเกาเหวินซินแม้มีความในใจอยู่เต็มอกยังอดหัวร่อคิกมิได้รีบอธิบายว่าเหล่าแย่เป็นคนทางเหนือตอนอยู่ที่นครหลวงไม่มีเวลาสอบถามเรื่องเหล่านี้แต่ว่าคิดชมคลื่นเฉียนถังต้องไปช่วงเดือน8จึงตระการตาอย่างแท้จริงตอนนี้แม้เกิดกระแสน้ำขึ้นแต่ว่าด้อยกว่ามากนักหยางหลิงกล่าวว่า เพียงแวะไปชมดูเท่านั้นการไปครั้งนี้เพื่อเยี่ยมเยือนใต้เท้ามิน มันเป็นผู้บังคับบัญชาเก่าของเราข้าพเจ้ามาถึงแดนเจียงหนันมันไปหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าควรไปคารวะมันเป็นการตอบแทน เอ่ยถึงตอนนี้มองดูเกาเหวินซินแวบหนึ่งกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าข้าพเจ้าจะเข้าไปนอนสักงีบไม่ต้องให้ผู้คนปรนนิบัติหากท่านเหน็ดเหนื่อยก็พักผ่อนเถอะเกาเหวินซินพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งคิดบอกต่อหยางหลิงแต่แล้วครุ่นคิดขึ้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหยางหลิงและตัวเองอีกประการอิสตรียากออกปากเอ่ยถึงเรื่องเช่นนี้ จึงผงกศีรษะรับใช้สายตาส่งหยางหลิงเข้าห้องท้องเรือด้านในตัวเองก็ล้มตัวลงบนเตียงนอนเล่นลืมตามองดูเพดานห้องท้องเรือ มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มีเลสใน วันนี้ม่อฮูหยินกลับจากที่ทำการขุนนางปู้เจิ้งซื่อ ลักษณะท่าทางผิดปกติอยู่บ้างถึงแม้ผู้คนทั่วไปดูข้อแตกต่างไม่ออกแต่เกาเหวินซินสังเกตออกเห็นม่อฮูหยินหน้าแดงเปล่งปลั่งแววตาหยาดเยิ้มฝีเท้าอ่อนล้าอยู่บ้างต้องลอบตื่นตระหนกขึ้นมานางใช้วิชาแพทย์ทำความเข้าใจกับสรีระร่างผู้คน ทราบว่าสตรีนางหนึ่งมีลักษณะท่าทางผิดปกติเช่นนี้แสดงว่าเพิ่งร่วมรักสัมพันธ์กับผู้คนมาม่อชิงเหอเป็นขันทีทั้งล่องเรือท่องทะเลสาบไทหูกับหยางหลิงม่อหูหยินกลับจากที่ทำการขุนนางปู้เจิ้งซื่อกลับมีสายตาหยาดเยิ้มคล้ายกับร่วมรักกับผู้คนหรือว่านางคบชู้สู่ชายก็เหวินซินใช้ท่อนแขนต่างหมอนคลุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งค่อยทอดถอนใจรำพึงว่าแล้วกันไปเถอะถึงแม้เรื่องนี้ขัดตาขัดกับประเพณีอันดีงามจะอย่างไรเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นหากให้เราบอกต่อเหล่าแย่ก็ยากจะออกปากได้เราแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ยังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นทำอะไร ความคิดคำนึงวกกลับมาที่ความลับของเหล่าแย่ที่แท้เป็นความลับอันใดทำไมมันไม่ยอมรับนาง ภายในเก๋งชมคลื่นเมืองไห่หนิงหยางหลิงคลุมเสื้อคลุมสีดำยืนอยู่กลางเก๋ง เกาเหวินซินยืนชดช้อยอยู่ด้านหลัง ส่วนม่อชิงเหอม่อฮูหยินจางเทียนซือสองทรงเมยยังมีขุนนางกิจการขนส่งเกลือ มินเหวินเจี้ยน จงเชียนฮู้นายทหารยศเชียนฮู้แซ่จง ที่เป็นผู้บัญชาการจุดที่ตั้งกำลังทหารและพ่อค้าเกลืออีกหลายท่านยืนเป็นเพื่อนอยู่ด้านข้างมินเหวินเจี้ยนยืนปะทะคลื่นลมหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> แต่เท้าหยางพอถึงเดือน8คลื่นของแม่น้ำเฉียนถังสูงหลายวาเสียงดังปานฟ้าร้องตระการตาถึงที่สุดตอนนี้มาชมดูแม้ด้อยกว่าอยู่บ้างแต่ยากนักที่ท่านเดินทางมาไม่ว่าอย่างไรต้องชมดูสักคราถึงแม้มินเหวินเจี้ยนไม่มีความคิดแอบอิงผู้ยิ่งใหญ่แต่ทั้งสองมีการคบหามาก่อนตอนนี้สหายเก่าเป็นใหญ่เป็นโตยังเดินทางมาเยี่ยมเยียนตนเองสร้างความปีติยินดีแก่มันยิ่งการมาของหยางหลิงครั้งนี้นอกจากเยี่ยมเยียนมินเหวินเจี้ยนที่เคยสนับสนุนส่งเสริมตนเองแล้วยังมีความคิดอ่านประการหนึ่งมันส่งคนกลับนครหลวงไปกราบทูลเรื่องที่ผู้บัญชาการหลงซันเว่ยปี้ชุนกับขันทีควบคุมการจัดเก็บภาษีหยวนสงประพฤติมิชอบแล้วแต่ก็ทราบว่าปี้ชุนผู้นี้ยากจัดการได้ มันมีกองกำลังส่วนตัวจำนวนหนึ่งทุกคนห้าวหาญชาญศึกทั้งจงรักภักดีต่อมันส่วนหยวนสงตั้งด่านจัดเก็บภาษีรับตัวชาวมิจฉาชีพไว้ต้องไม่งอมือรอความตายเช่นกันก่อนที่หยางหลิงจะออกจากนครหลวงก็รับฟังการบรรยายสรุปของอูเจียว่าพื้นที่เจียงเจ๋อซึ่งหมายถึงชื่อย่อของมณฑลเจียงซูกับเจ๋อเจียง เคยมีแม่ทัพบูกระทำความผิดผ่านนำทหารคนสนิทลุกฮือขึ้นแย่งชิงยุทโธปกรณ์หลบหนีออกทะเลเข้าร่วมกับโจรสลัดหากเจิ้งเต๋อฮ่องเต้มีราชโองการให้ตนเองจับกุมคนตนเองไม่ทราบว่าแม่ทัพประจำฐานที่มั่นละแวกใกล้เคียงใช่สุมหัวรบกับปี้ชุนหรือไม่เพื่อมิให้ข่าวคราวรั่วไหล ไม่อาจใช้สอยกำลังท้องถิ่นแต่ว่าตนเองมีทหารคนสนิท300นาย หากบุกเข้าค่ายใหญ่ของปี้ชุนซึ่งมีกำลังพลเกือบ 3,000 คนมาดว่าปี้ชุนต่อสู้ขัดขืนตนเองคงรับมือไม่ได้คราก่อนฟังว่ามินเหวินเจี้ยนมีกองกำลังคุ้มกัน การขนส่งเกลืออยู่ที่นี้มีกำลัง300กว่าคนหยางหลิงจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษ หยางหลิงใช้ให้หลิวเปียวมาตรวจสอบพบว่าที่นี้มีจุดที่ตั้งกำลังทหารเชียนฮู่แห่งหนึ่งถึงแม้บอกว่าเชียนฮู่จำนวนพันแท้จริงแล้วมีเพียง500กว่าคนแต่หากถึงคราคับขันสามารถอัญเชิญราชโองการยึดอำนาจสั่งการให้มินเหวินเจี้ยนคุมกำลังทหารส่วนนี้ ประสานงานกับตนเองจับตัวปี้ชุนกับหยวนสงไว้ ดังนั้นหยางหลิงอ้างว่า ต้องการตรวจแถวทหารให้มินเหวินเจี้ยนกับจงเชียนฮู่เรียกระดมกำลังคุ้มกันการขนส่งเกลือ300นายกับกำลังทหารประจำจุดที่ตั้ง500นายมายังที่นี้หลังจากชมคลื่นเฉียนถังจะให้พวกมันทำการซ้อมรบชมดูขีดความสามารถในการรบของพวกมัน หยางหลิงมีหน้าที่ตรวจสอบขุนนางบุญแม่ทัพบูทั้งยังเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ของฮ่องเต้ แม้ไม่ต้องขอราชโองการก็สามารถตรวจสอบขีดความสามารถในการรบของไพร่พลทหาร ม่อชิงเหอซุกมืออยู่ในแขนเสื้อยืนดูอยู่ด้านข้างคราครั้งนี้หยางหลิงเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือมายังเมืองไห่หนิงโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าในใจจะมากจะน้อยไม่พอใจอยู่บ้างบวกกับคลื่นเฉียนถังในเดือน10ด้อยกว่าคลื่นในเดือน8มากนักจึงไม่สนใจชมดูยืนหลบลมอยู่ทางด้านหลังคนท้องถิ่นความจริงไม่สนใจกระแสน้ำขึ้นช่วงเช้าในเดือน10แต่คราครั้งนี้ปรากฏไพร่พลนับพันยืนอยู่ริมน้ำเตรียมรับการตรวจแถวทหารจึงดึงดูดความสนใจของชาวบ้านตลอดจนเศรษฐีในเมืองพากันรุดมาชมดูความสนุกสนานรู้สึกว่าลมแรงขึ้นทีละน้อยมินเหวินเจี้ยนจึงกล่าว ไต่เท้ารีบดูกระแสน้ำขึ้นมาแล้วหยางหลิงหยีตามองไปยังที่ไกลตาเห็นที่ขอบฟ้าบุรพาแว่วเสียงเร่งร้อนดังมาปรากฏเส้นสีขาวเส้นหนึ่งขึ้นพร้อมกับเสียงคลื่นคลั่นที่ดังขึ้นทุกขณะ เส้นสีขาวยิ่งมายิ่งหยาบใหญ่กลายเป็นสายคาดสีขาวขวางลำน้ำม้วนตัวมา ส่งเสียงปานฟ้าร้องก็ดังไม่ขาดหู มินเหวินเจี้ยนกงคอร้องแข่งกับกระแสน้ำขึ้นว่าไต่เท้าหยางจางเทียนซือกระแสน้ำขึ้นเส้นเดียวตระการตายิ่งน่าเสียดายที่กระแสน้ำวันนี้อ่อนไปบ้างไม่ตระการตาพอ มันบอกว่ากระแสน้ำขึ้นวันนี้อ่อนไปบ้างแต่เพียงชั่วขณะระดับน้ำพลันท่วมสูงขึ้นสายคาดสีขาวกลับกลายเป็นกำแพงน้ำสูงหลายมี่ซึ่งหมายถึงเมตรเสียงกระแสน้ำขึ้นคล้ายหมื่นม้าโจรทะยานหยางหลิงกับจางเทียนซือไม่เคยเห็นภาพประหลาดเช่นนี้ต่างก็ร้องชมเชยออกมาเมื่อกระแสน้ำขึ้นโถมถึงหน้าเขื่อนบังเกิดเป็นเสียงดังปานฟ้าร้องส่วนหัวของคลื่นยกตั้งขึ้นคลื่นแตกฉานซ่านเซนเป็นฟองฝอยสายลมหอบเอาความสดชื่นมาจางฝูเป่าที่ชิงรุดหน้าออกไปปะทะกับไอ้น้ำต้องล่าถอยกลับมาจนหยางหลิงกับจางเทียนซือหัวร่อฮาฮาออกมา จางฝูเป่าแค่นเสียงยังขุ่นเคืองฉุดดึงแขนเสื้อของเกอเกอไปเช็ดหน้าความสนใจชมกระแสน้ำขึ้นหาลดลงไม่เห็นกระแสน้ำข้างหน้าพอถดถอยกระแสน้ำตามหลังก็หนุนเนื่องมาถึงแม้ไม่สะท้านสะเทือนเท่าหัวคลื่นลูกแรกแต่ก็ปรากฏภูเขาคลื่นยกตั้งขึ้นคลื่นโหมสาดซัดอย่างรุนแรงหยางหลิงเห็นกระแสน้ำขึ้นแม้ไม่สูงสุด แต่วันนี้ลมแรงหอบเอาหมอกน้ำมากลุ่มหนึ่งจึงจงใจยืนอยู่เบื้องหน้าด้านซ้ายของเกาเหวินซินบดบังหมอกน้ำให้กับมันเกาเหวินซินล่วงรู้เจตนาของมันสร้างความวาบหวามใจยิ่งกระแสน้ำขึ้นแม้รวดเร็วแต่ก็ถดถอยโดยเร็วหยางหลิงกับพวกที่เป็นคนต่างถิ่นยังชมดูไม่พอกระแสน้ำขึ้นก็มีทีท่าถดถอยแล้วจางฝูเป่าค่อยเหลียวหน้ามากล่าวว่า ใต้เท้าหยางจำได้ว่าตอนอยู่ที่เมืองซางไห่ ท่านบอกว่านางพญางูขาวเรียกลมเรียกฝนให้น้ำท่วมภูเขาจินซานตอนนั้นข้าพเจ้านึกไม่ออกว่าเป็นสภาพเยี่ยงไรวันนี้เห็นกระแสน้ำขึ้นค่อยนึกวาดเค้าโครงได้ หยางหลิงหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> คลื่นนั้นสามารถท่วมวัดจินซานซื่อลูกคลื่นใหญ่ไม่ใช่สูงกว่าภูเขาอีกท่านลองนึกจินตนาการต่อไปว่า บนยอดคลื่นยืนไว้ด้วยทหารกุ้งแม่ทัพปูวังพญามังกรบางคนถือหอกทวนบางคนกระชับลูกตุ้มกล่าวพลางก็ชี้ไปยังกระแสน้ำขึ้นขณะบอกกล่าวอย่างแข็งขันรอยยิ้มพลันชะงักค้างเมื่อชี้ไปยังที่ไกลตากล่าวว่านั่นอะไรทุกคนมองตามปลายนิ้วของมัน เห็นที่สุดของกระแสน้ำขึ้นปรากฏเงาดำหลายจุดขึ้นจางฝูเป่าจึงหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> หรือว่ามีทหารกุ้งแม่ทัพปูจริงๆภายใต้กระแสลมแรงจุดสีดำนั้นเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วเพียงชั่วขณะเห็นจุดสีดำเป็นเรือใบแถบหนึ่งเรือเหล่านั้นมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมชักใบเรือสีดำขึ้น ม่อชิงเหอชมดูจนใจหายวาบร้องว่าน่าชังนักเป็นธงแปดโพธิสัตว์ใหญ่นั่นเป็นเรือของโจรวอโครีบคุ้มกันใต้เท้าจากไปพวกมันยืนอยู่ที่สูงสามารถมองไกลแต่ชาวบ้านที่ชุมนุมอยู่บนเขื่อนเพียงเห็นเป็นเรือ20กว่าลำไม่ทันเห็นสัญลักษณ์บนเรือชัดตายังคงยืนอยู่ริมน้ำหยางหลิงเห็นเช่นนั้นไหนเลยยอมจากไป อย่าว่าแต่วันนี้มันประจวบกับเรียกระดมกองกำลังคุ้มกันการขนส่งเกลือกับไพร่พลทหารประจำจุดที่ตั้งมาทุกคนล้วนถืออาวุธส่วนทหารคนสนิทของตนเองทั้ง300นายแม้ติดตามเรือใหญ่ของทหารกลับเมืองหังโจวไป200นายแต่ยังนำกำลังมือดี100นายร่วมทางจึงมีกำลังพลนับพันเรือของฝ่ายตรงข้าม20กว่าลำมีทั้งใหญ่และเล็กเรือใหญ่บรรจุผู้คน300คนเรือเล็กบรรจุคน 40-50 คนคาดว่ามีจำนวนไม่มากเท่าใดไม่แน่ว่าไม่มีขีดความสามารถในการสู้รบตบมือดังนั้นหยางหลิงตวาดว่าอย่าได้แตกตื่นพ่อค้าเกลือภายในเก๋งล่าถอยไต่เท้ามินจงเชียนฮู้ควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งขบวนรับมือศัตรูเจิงไปฮู้สลายชาวบ้านที่ริมน้ำไปจงเชียนฮู้สวมชุดเกราะแวววาวความจริงคิดเผยโฉมที่เบื้องหน้าไต่เท้าผู้แทนพระองค์คิดไม่ถึงกลับประสบเหตุเช่นนี้ที่ผ่านมาโจรวอโคยกกำลัง3 ถึง 500 คนมาปล้นชิงทรัพย์ถือว่ามากที่สุดแล้วคราครั้งนี้กลับยกกำลังมานับพันสร้างความแตกตื่นแก่มันจนหน้าขาวซีดแต่ก็ไม่กล้าแสดงความขลาดเขลาออกมาจึงรับคำสั่งคราหนึ่งลงจากเก๋งไปจัดขบวนทัพมินเหวินเจี้ยเคยอยู่ในสังกัดของแม่ทัพจงปิงเมืองต้าถงตู้ฟงจื่อคนวิกลจริตแซ่ตู้พอเห็นว่าจะเกิดการสู้รบก็เกิดความยินดีหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> ท่านย่ามันเถอะความจริงคิดซ้อมรบต่อหน้าไต่เท้าผู้แทนพระองค์คลาครั้งนี้จะได้ใช้อาวุธจริงแล้วเราจะไปในบัดดลไต่เท้าหยางคอยดูอนุภาพของดาบใหญ่ของเรากล่าวพลางรีบรุดลงจากเก๋งม่อชิงเหอหน้าเขียวคล้ำกล่าวขึ้นว่าเรื่องการปราบโจรวอโคไม่ใช่หน้าที่ของไต่เท้าหยางไต่เท้ายังคงล่าถอยไปหากว่าไต่เท้าพลาดพลั้งอันใดผู้น้อยไม่อาจรับผิดชอบได้ หยางหลิงกวาดมองเกาเหวินซินแวบหนึ่งกล่าวว่าเหวินซินท่านเป็นเพื่อนม่อหูหยินกับคุณหนูจางกลับเข้าเมืองหากว่าพวกเรารับมือไม่ไหวก็จะจากไปเกาเหวินซินยืดอกขึ้นแล้วกล่าวว่าเราแย่อยู่ที่ใดข้าพเจ้าก็อยู่ที่นั้นข้าพเจ้าไม่ไปหยางหลิงกระทืบเท้ากล่าวว่าเหลวไหลท่านรั้งอยู่มีประโยชน์ใดท่านสามารถรบทัพจับศึกหรือ เกาเหวินซินสวนคำว่าไต่เท้าเป็นนักศึกษาหรือสามารถรบทัพจับศึกท่านรั้งอยู่เพื่อรักษาขวัญและกำลังใจไพร่พลข้าพเจ้าเป็นสตรีก็รั้งอยู่เพื่อร่วมเป็นร่วมตายกับไต้เท้าหยางหลิงพอฟังยามกระทันหันไม่อาจกล่าววาจาใดได้จางฝูเป่าแม้หน้าซีดเผือดแต่เห็นเกอเกอมีสีหน้าตื่นเต้นแต่ไม่มีทีท่าหลบหนี จึงปลุกปลอบกำลังขวัญกล่าวว่าท่านไม่ไปข้าพเจ้าก็ไม่ไปที่นี้มีสาวกของสำนักเทียนซือมากมายเมื่อวานพวกมันพากันมากราบกรานต่อเทียนซือหากวันนี้พวกเราล่าถอยไปยังมีหน้าพบกับพวกมันหรือยามนั้นภายใต้เสียงร้องตวาดของเจ้าหน้าที่ฟันจือค่ายเนยชางชาวบ้านที่ริมน้ำค่อยทราบว่าเกิดเรื่องอันใดต่างพากันอุ้มลูกจูงหลานร่ำให้พลางลงจากเขื่อนร่ำให้พลางลงจากเขื่อนหลบหนีเข้าเมืองไปอย่างไม่คิดชีวิต จงเชียนหู้รวบรวมกำลังพลชุมนุมอยู่ด้านขวามือของเขื่อนมินเหวินเจี้ยนยังคงแต่งกายเช่นขุนนางบุญแต่แบกดาบใหญ่ที่เป็นป้ายยี่ห้อประจำตัวนำกำลังคุ้มกันการขนส่งเกลือรวมพลอยู่ทางด้านซ้ายของเขื่อนเรือของโจรวอโคพอเทียบฝั่ง ก็โห่ร้องพลางกระโดดลงจากเรือรวมกำลังบ้างสามบ้างห้าโถมขึ้นฝั่งหยางหลิงเห็นวอเหยินหมายถึงชาวญี่ปุ่น เหล่านี้บ้างก็สวมชุดญี่ปุ่นบ้างก็สวมใส่ชุดฮั่นยังมีบางคนสวมชุดยาวดึงชายเสื้อขึ้นมาถึงข้างเอว ยังมีบางคนสวมใส่เสื้อผ้าของสตรีแสดงว่าโจรวอโคเหล่านี้ไม่ได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีเลิศอันใดแต่ว่าโจรสลัดเหล่านี้แม้สวมใส่เสื้อผ้าที่ผิดแผกถืออาวุธที่แตกต่างแต่ทุกคนเหี้ยมหาญดุร้ายความเคลื่อนไหวก็ปราดเปรียวยิ่ง เจ้าหน้าที่ฟานจือของค่ายเน่ยช่างมีเพียง100 นายในจำนวนนี้มีมือธนู20 คน พวกมันล้อมเก๋งชมคลื่นไว้ ถึงอย่างไรบุคคลสำคัญล้วนอยู่ในเก๋งหากพลาดพลั้งอันใดศีรษะพวกมันล้วนต้องหลุดจากบ่าเมื่อมีกำลังทหารอยู่ที่นี้พวกมันก็ล่าถอยมาอารักขาใต้เท้าผู้แทนพระองค์มีคาดโจรวอโคพึ่งขึ้นฝั่งไพร่พลประจำจุดที่ตั้งกำลังทหารมีคนส่งเสียงร่ำร้องชิงหมุนตัวหลบหนีไปหยางหลิงภายในเก๋งขุ่นแค้นจนแทบมีควันพวยพุ่งจากร่างตอนนี้โจรวอโคขึ้นฝั่งไม่มากนักขอเพียงระดมยิงธนูหรือยกกำลังเข่นฆ่าเข้าไป จะช่วงชิงมีเปรียบกว่ากระทั่งหลักเหตุผลอันตื้นเขินยังไม่เข้าใจนับเป็นทหารอันใดหยางหลิงยกมือตบราวลูกกลงบนเก๋งตวาดว่าผู้ใดหนีระหว่างสู้รบล้วนประหารฆ่าสิ้น เจิ้งไปหู้ขานรับคำหนึ่งพร้อมทั้งโบกมือวูบเจ้าหน้าที่ฟานจือหลายนายก็ยิงธนูใส่ทหารที่หลบหนีคนเหล่านี้ล้วนแต่ใช้เกาทันสัญญาณซึ่งหยางหลิงได้จากกรมความมั่นคงแผ่นดินลูกธนูพอปล่อยออกก็บังเกิดเสียงดังข่มขวัญมือธนูเหล่านี้ล้วนเป็นยอดมือธนูลูกธนูพอยิงถึงผู้คนพากันล้มลงไพร่พลทหารอื่นล้วนหยุดยั้งลงจากนั้นเจ้าหน้าที่ฟานจือทวนคำสั่งผู้ใดหลบหนีระหว่างสู้รบล้วนประหารสิ้น พวกมันได้แต่วิ่งกลับมา ยามนี้มินเหวินเจี้ยน นำกำลังคุ้มกันการขนส่งเกลือดาหน้าเข้าหาข้าศึกกำลังพลของพวกมันไม่มีคันธนูลูกศรได้แต่ต่อสู้ตะลุมบอนกับโจรวอโคโจรวอโคแบ่งกำลังออกเป็นกลุ่มก้อนรู้จักประสานหนุนเสริมใช้ดาบโดยไม่คาดหมายดีที่กำลังคุ้มกันการขนส่งเกลือเหล่านี้เคยบุกป่าฝ่าดงต่อสู้กับโจรภูเขาแม่น้ำถนัดในการตะลุมบอนหมู่ถึงแม้สำนึกการฆ่าฟันด้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อมีใต้เท้ามินควงดาบใหญ่หนักหลายสิบช่างบุกตะลุยลุกคืบสร้างความฮึกเหิมห้าวหาญแก่ทั้งหมดยืนหยัดปักหลักไม่ถอยหยางหลิงเห็นไพร่พลประจำจุดที่ตั้งกำลังทหารแม้กลับมาได้แต่รวมตัวกันไม่กล้าลุกคืบสร้างความโกรธแค้นยิ่งจนใจที่ตอนนี้มิใช่เวลาปรับปรุงกองทัพได้แต่ร้องบอกต่อเจิ้งไปฮู้ว่าเจิ้งไปฮู้นำกำลังของท่านโถมออกไปบอกให้จงเชียนฮู้ยิงธนูคุ้มกัน เจิ้งไปฮู้ร้องโพล่งว่าใต้เท้าผู้น้อยมีหน้าที่คุ้มกันใต้เท้าตอนนี้ที่ข้างกายใต้เท้ามีทหารคนสนิทเพียง100 กว่านายผู้น้อยไม่กล้าละทิ้งหน้าที่หยางหลิงกระชากเสียงว่าหากท่านไม่ไปเราจะไปเองเจิ้งไปฮู้อับจนปัญญาได้แต่ทิ้งมือธนู20 คนนั้นอยู่คุ้มกันเก๋งชมคลื่นตนเองชักดาบออกนำเจ้าหน้าที่ฟานจือ80 นายโถมออกไป จงเชียนฮู้ยังยืนซึมเศร้าจวบกระทั่งได้ยินหยางหลิงร้องสั่งให้ยิงธนูค่อยคล้ายสถานตื่นจากความสุขสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชายิงธนูพวกมันตั้งขบวนอยู่ทางขวาสุดริมฝั่งน้ำด้านนั้นมีหินใหญ่อยู่หลายก้อนเรือรบของโจรวอโคไม่ได้จอดเทียบอยู่ที่นั้นบวกกับพวกมันไม่เปิดฉากจู่โจมโจรวอโคที่ขึ้นฝั่งเพียงบุกจู่โจมใส่กำลังคุ้มกันของการขนส่งเกลือของมินเหวินเจี้ยนกับทหารคนสนิทของหยางหลิงเมื่อเป็นเช่นนี้พวกมันมีเวลาอย่างเพียงพอเห็นเหล่าทหารหนาวคันธนูพาดลูกศรแล้วยิงธนูออกปรากฏฝนธนูหาใหญ่ระดมยิงใส่โจรวอโคที่กระโดดลงจากเรือหยางหลิงบนเก๋งเห็นเช่นนั้นคาดว่าฝนธนูหานี้ต้องยิงสังหารโจรวอโคหลายสิบคนถือเป็นฝนธนูที่ตกลงมาอย่างทันการเห็นฝนธนูยิงใส่บนเรือและเบื้องหน้าของเรือมีอยู่กว่าครึ่งที่ยิงถูกโจรวอโคแต่ลูกธนูพอกระทบร่าง ก็เลื่อนถลายลงตามเสื้อผ้าบางดอกปักใส่หมวกงอบบนศีรษะของโจรวอโคแต่ไม่ทำร้ายผู้คนสุดท้ายไม่มีโจรวอโคถูกยิงล้มลงแม้แต่คนเดียวหยางหลิงกับจางเทียนซืออ้าปากค้างชั่วครู่ค่อยสบตากันวูบจากนั้นกระโดดปราดขึ้นราวถูกไฟลนก้นร้องว่าน่าคลั่งใจนักหรือว่าวอเหยินมีร่างคงกระพัน